ขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่เรือนจำท่องเที่ยว แดนดอยฮางเรือนจำชั่วคราวดอยฮางค่ะ คุณปิยนุช ปานประดับนะคะ ได้เดินทางมาไปถึงจังหวัดเชียงรายในวันนี้นะคะ และวงมโหระทึกนะคะทีมงานที่มามอบเสียงดนตรีบรรเลงในวันนี้ทั้งหมดนะคะ
ตัวจริงเสียงจริงนะคะ ที่ร้องสาวทอผ้าไหมเนี่ย นั่งอยู่ตรงนี้แล้วค่ะตบมือให้หน่อยค่ะ
เกิดมาใต้ฟ้าเดียวกัน เกิดความรักงามยิ่งกว่าใด กวากน้ำทิ่มตำหัวใจ แพ้สบายยังชุ่มฉ่ำไปด้วยรอยน้ำตา
เรียนเชิญศิลปินแห่งชาติคุณสุรชัย จันทิมาธรค่ะ
ตะวันนั้นยังแรงกล้า ท้องฟ้า ยังคงแจ่มใส เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสมอ ให้ ทุกทุก คน
ตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ต้องขอบพระคุณคุณปิยนุชปานประดับ แล้วก็บริษัทเป็นอย่างยิ่งที่ได้กรุณาเห็นความสำคัญของผู้ต้องราชทัณฑ์ก็หวังว่าหนังสือคุณปิยนุชที่มอบให้ในวันนี้เนี่ยจะเกิดประโยชน์กับผู้ต้องราชทัณฑ์ที่เชียงรายทุกคน